ก็เดี๋ยวจะ jump start นะครับ Lamborghini คันนี้เครื่องยนต์ ห้าพันสองร้อย ซีซี นะครับ จอดในงานมา สิบเอ็ด วันแล้ว ตอนนี้แบตหมดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีโวลต์เลย เลยต้อง jump start กัน ใช้เครื่อง jump start นะครับ รุ่น JS18 เจ้าแรกที่จัมป์รถได้ทุกรุ่นนะครับ รวมทั้ง Lamborghini คันนี้ด้วย เดี๋ยวไปจัมป์เลยฮะ เดี๋ยวจะลองบิดกุญแจดูนะครับว่า ยังมีไฟเหลืออยู่หรือเปล่า เงียบเลยนะฮะ ไม่มีไฟเลยนะครับ แบตหมดสนิทจริงๆนะครับ จอดมา สิบเอ็ด วันแล้ว ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย โอเค คีบที่ ขั้วแบตก่อนนะครับ จะคีบยากนิดนึง สีแดงที่ขั้วบวก แล้วก็ สีดำที่ขั้วลบนะครับ โอ้โห แล้วก็ต่อเครื่องจำนะ ตอนนี้ไฟเต็มอยู่ Spark JS18 กดปุ่มตรงนี้ครับ โอเค ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้น ได้ยินเสียงท่อไหม สตาร์ทติดแล้วก็เครื่องจัมป์ออกนะครับ เอา spark ออกได้เลย